ครัวชัวร์แนสวัสดีครับ มาพี่น้องวันนี้นี่ได้เนื้อเสือ เนื้อเสือกระทะร้อน ที่จะกินกับบรรยากาศฝนตกนะพี่น้องนะมาเด้อครับทั้งไกลทั้งไกลทั้งสปปลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเมียนมาคัมโบเดีย เกาหลีญี่ปุ่น เอเชียยุโรปอเมริกามากินด้วยกันพี่น้องจินเจ้าอันเอเบนดามเด่นอัน ถิดบอเหนือง ถัดบอเหนืองฝ่าเหนืองช้ำงอนเหวยเงามาพี่น้อง บ่อไหลฮะนะครับนะอู้ คือจะกินเอาเนื้อเสือละการนั่นกับไข่หลัง นี่ ไข่หลัง มาอย่างน้ำไข่อย่างเมื่อวานเนี่ย ปุ๊บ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  ขีบบัถนัด <laughs> ฮะ มา เอาใส่ไว้ก่อนเนาะ นี่ จุดจะแซ่บ <laughs> แนวหมักไก่สเบิดละ มาเด้อครับเด้อ ว้านี่หั่นตอนใหญ่แต่เดียวเอากันไก่มามาตัดน้ำ กับน้ำซุปพี่น้องเอ้ย อืมพอดีเดือดพอดี เดี๋ยววางไปตรงนี้กัน ปึ๊บปึ๊บ วิวนะ ลองซุปน้ำซุป อืมน้ำซุปน้ำสุดยอด หอมปลาโอ ฮอนอิลิฮอนคักฮอนแน่พี่น้อง แบบนึงเด้อครับเด้อ กินลูกพริกถ่าซะเนาะ กินพริกถ่า <laughs> อืม อืม โอ้สุกหลาย นะมาพี่น้อง อืมน้ำจิ้มเจ้าเพียกของว่านเนี่ย อืมเจ้าบี อืม กำลังแซ่บ ว้าวว้าว สุดยอดเลยครับ มามาซอยกันนะครับเด้อ เพิ่มความร้อน <laughs> ฮึบ มา บาดเดียว อืมอืม อืม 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 ชิ้นใหญ่ ตัดก่อนครับ เดี๋ยวสิบขาด ลูกกันไก่ กันไก่กับบคม โอ้ย มันใหญ่พอพี่น้อง โอ้ ทุลักทุเลนะ <laughs> ว้าว ถัดบ่อ เหนียว อุ้ย อุ้ย มือนพี่น้อง อืมมาเหอะ อืม อืม โอ้ เดี๋ยวเสียวเนี่ยดมกับโซ่ไปพี่น้องจวด
เอาเลือกเอาเอาไหม
เออเอาเน่าเน่าแหละดูโอเค เออทีได้ไหมนี่ อุ้ยอืม มาบัดนี้ อืม อืม พอทั้งไหน
อืมครับ
อืม
ไม่
สับ
ใช่คือจะแสบ
อืม มันบ่เป็นแนวหรอพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดไปเฮ็ดมา มันห่อนโพด อืม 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 อ่า เดี๋ยว เอายังบ่สุกลง ปิ๊บไหน เออหอมดีพี่พี่พี่น้องอันเป็นนี่นะเป็นไข่หลังนะ หอมหอม โอ้ อืม อืม อู้ สุดยอด ก้อนหลำก้อนหลำก้อนหลำแซ่บหลาย <laughs> ทุลักทุเลเด้ แม่แม่แนวละ อืม อืม ซื้อมาสองโลเลยแค่นี้แหละ พริกแดงก็ไม่กิน อืม ครับ ไว้พักเตรียมชุกลงหกพี่น้อง เดี๋ยวผักมานำ ฮะ อืม ห่อน อืมอืม อืม โอ้ มีแต่ห่อนๆ มาเด้อครับมานั่งกินกันพี่น้อง อืมห่อน ร้อนมาก อืม ไข่หลังมาย่าง แบบ บ่มีกลิ่นเหม็นข้าวเลย บ่บ่บ่แม่นเชียงจีเลยพี่น้องนะเนี่ยไข่หลังวัว เชียงจีเนี่ย ขนาดต้ม ยังมีกลิ่นแบบว่าโอ้ เหม็นเขียว กินง่ายมาก เงินลำเงินลำ อืม โอ้ย เห็ด ตอนแรกว่าจะไล่สดแล้วครับพี่น้อง เรื่อง เฮ็ดเป็นคลิปดีกว่า เดี๋ยวมันหนาวค่อยมาไล่สด หาแนวแซ่บไปกินเบิ่งครับ อืม อืมครับ นี่เข้าไป กินได้บนแล้วครับบรรยากาศฝนที่ตกละ อยู่หลังเนี่ยครับ มาแล้วเสียงดัง อืม ดูหัวไข่ อืม อืมหอมปลาโอ น้ำซุปปลาโอพี่น้องสันเอาเอาของญี่ปุ่น เอามาเห็นน้ำซุปนะสำหรับน้ำซุปซิมิโซะนะ อ้าย ชื่นใจ เอาเอาไปเอามาไข่หลังแสบสุด เนื้อเสือมันแข็งผดอย่าง อืม อืม มา สุดท้ายท้ายสุดเนาะ บ่ไหว มันห่อนผด บ่เป็นแนวเลยล่ะซอยจุอย่างเดียว <laughs> อืม ฝากเบิ่งเลยเด้อครับเด้อพี่น้องนะ ไขมันนี่แหละ อืม อืมอืม ก็จะได้กิน ย่อยอะไรไข่ย่อย หน้าฝนเนาะพี่น้องอ่ะ อีกสุดท้าย อืม อืม Delicious Hot pot Grill and hot pot อ๋อแซ่บครับแต่มันห่อนหลาย <laughs> มันเป็นแนวมันตรงเป็นซอยจุแล้วครับอ่ะเมื่อนี้ผมพ่อจิมเลยครับได้เมื่อหนาผมเอาเอามือมือเด็ดประจำช่องแล้วไม่กินเลยเมื่อไหร่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายชาวชาววิดีเซนบ๊ายบายครับเยียวเยียว love you all you เวียดนามบ๊ายบายบ๊ายบาย Terima kasih banyak บ๊ายบาย love you. <laughs>